ว่ากันที่เรื่องของการรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลนะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่ามี เสียงของสสเพิ่มมาอีกนะครับ หลังจากที่มีพรรคครูไทยเพื่อประชาชนแล้วก็มีพรรคใหม่นะฮะซึ่งมีพรรคละหนึ่งเสียงเนี่ย มาร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลนะครับทำให้ตอนนี้ มีพรรคร่วมรัฐบาลรวมทั้งสิ้นเนี่ยสิบพรรคนะครับสิบพรรคสามร้อยสิบห้าเสียงนะครับ นี่นะครับ สิบพรรคสามร้อยสิบห้าเสียง ขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลของฝั่งฝ่ายค้านก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเสียงนะครับ ส่วนสมาชิกวุฒิสภาที่มีจุดยืนที่จะโหวตตามเสียงข้างมากของประชาชนนะครับก็คือหมายความว่าโหวตสนับสนุนให้ แคนดิเดตของพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนี้มีสวที่แสดงจุดยืนรวมทั้งหมดเนี่ยตอนนี้สิบเจ็ดเสียงนะครับสวแสดงจุดยืนสิบเจ็ดเสียง ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับมีรายงานตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อคืนนี้เขาเรียกว่าเป็นข่าวที่สะพัดนะฮะ ว่ามีความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์นำโดยคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน รักษาการเลขาธิการพรรคพยายามที่มา ที่จะมีการติดต่อไปยังพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย โดยอาจจะขอเข้าร่วมรัฐบาลซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีว่าที่สสของประชาธิปัตย์เนี่ยสิบหกเสียงจากทั้งหมดยี่สิบห้าเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกันล่าสุดช่วงบ่าย Facebook ของ เอ่อทางหนึ่งในสสชัยชนะนะครับหนึ่งในสสเนี่ยในหนึ่งในว่าที่สสนะครับนายชัยชนะเดชเดโชว่าที่สสนครศรีธรรมราช ได้มีการยืนยันบอกว่าเรื่องนี้เป็นข่าวลือตัวเองไม่มีขนใครไปร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลส่วนท่าทีของพรรคนั้นเป็นเรื่องที่ต้องมีการรอการประชุมพรรคเพื่อคัดเลือกหัวหน้าพรรครวมถึงรอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งกกตเนี่ยรับรองซะก่อน ดังนั้น ทางประชาธิปัตย์เนี่ยยังไม่ได้มีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางในการยก ยกมือหรือไม่ยกมือโหวตให้กับพรรคก้าวไกลทั้งหมดนะฮะ เป็นคำยืนยันไม่ใช่เฉพาะของเขาเองแต่เป็นคำยืนยันของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคแล้วก็นายเดชอิศขาวทองว่าที่สสสงขลาด้วยและขอยืนยันว่ากระแสข่าวที่ว่า ประชาธิปัตย์เนี่ยจะมีการ ขนว่าที่สสบางส่วนเนี่ยไปไปร่วมรัฐบาลก้าวไกลอันนี้ไม่จริงนะครับ นี่นะครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับคุณอลงกรณ์พลบุตรนะครับรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการชี้แจงผ่านทางไลน์กลุ่มของผู้สื่อข่าว โดยบอกว่าเนี่ยข่าว ว่าจะมีว่าที่สสประชาธิปัตย์สิบหกคนเนี่ยไปร่วมก้าวไกลเนี่ยไม่จริงเป็นการปล่อยข่าวเพื่อดิสเครดิตพรรคประชาธิปัตย์นะครับและขอให้ผู้สื่อข่าวตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเนื่องจากว่าข่าวที่ออกมาไม่ได้มีการอ้างแหล่งข่าวที่ระบุตัวตนอาจจะเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการดิสเครดิตพรรคประชาธิปัตย์นะครับ นี่นะครับ ขณะที่คุณเฉลิมชัยก็ยืนยันอีกคนนึงบอกว่าไม่จริงอ่า แต่ว่าทางคุณอลงกรณ์เองก็บอกว่าเนี่ยในส่วนตัวคุณอลงกรณ์นั้นยังยืนยันข้อเสนอนะครับว่าให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโหวตให้กับหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไขเพื่อสนับสนุนในหลักการเสียงข้างมากนะครับ นี่นะครับ ทีนี้คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าข่าวที่ปรากฏออกมาก่อนหน้านี้เป็นจริงเนี่ยก็มีคนไปคิดสูตรเล่นๆนะบอกว่าเนี่ยตอนนี้รัฐบาล พรรคก้าวไกลเนี่ยสิบพรรคสามร้อยสิบห้าเสียงนะครับบวกกับเสียงสวสิบเจ็ดเสียง ที่ มีการสนับสนุนให้คุณพิธานะครับแล้วถ้าหากว่าข่าวขนสิบหกสสไปร่วมรัฐบาลก้าวไกลเป็นจริงเนี่ยก็จะบวกอีกสิบหกเสียงก็จะรวมเป็นสามร้อยสี่สิบแปดเสียง แต่ก็ยังไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นต้องบอกว่าทางผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์นั้นออกมาปฏิเสธนะฮะเรื่องของสิบหกเสียงประชาธิปัตย์ที่จะไปร่วมก้าวไกลนะครับ เรื่องนี้คุณผู้ชมครับวันนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้มีการเปิดเผยถึงกรณีความคืบหน้าในการจัดทำ เอ็ม โอ ยู นะครับ ร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชนบอกว่าตอนนี้ได้มีการส่ง เอ็ม โอ ยู ให้ครบแปดพรรคแล้วเนื้อหาเป็นภาพกว้างและจะให้ส่งกลับมาภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และจะพูดคุยกับตัวแทนทุกพรรค ถึงจะมีการแถลงรายละเอียดก่อน ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมตามที่นัดหมายไว้นะครับ ส่วนเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้นคุณชัยธวัฒน์ระบุว่าเรื่องนี้เป็นข้อเสนอที่จะยุติความขัดแย้งในสังคมไทยซึ่งสามารถดำเนินการได้ตามกระบวนการนิติบัญญัติและในช่วงการเลือกตั้งหลายพรรคก็ยอมรับว่าเรื่องนี้ควรไปเปิดการพูดคุยและมีความคิดเห็นร่วมกันในสภา ยอมรับว่า เอ็ม โอ ยู ที่เสนอให้พรรคร่วมทั้งแปดพรรคเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองยังไม่ได้มีการลงไปในรายละเอียดของ เอ็ม โอ ยู ซึ่งต้องผ่านการพูดคุยและต้องใช้เวลาครับ หนึ่งในพรรคที่ร่วมรัฐบาลกับรัฐบาลก้าวไกลนะครับก็คือพรรค เพื่อไทยรวมพลังซึ่งมีสสเขตสองคนจากอุบลราชธานีนะครับ โดยทางหัวหน้าพรรคก็คือคุณวสวัตติ์ พวงพรศรีนะครับนี่ถือว่าเป็นพรรคน้องใหม่นะฮะแล้วก็ได้สสมาสองคนนะครับ ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะครับถึงวันที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยโทรศัพท์มาเชิญให้ไปร่วมรัฐบาลนะฮะ นายวสวัตติ์เนี่ยบอกว่าทีแรกนึกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเออโทรมาหลอกหรือเปล่านะครับ ทีแรกก็ยังไม่ได้รับสายนะครับเออ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยพอลองโทรกลับไปดูเนี่ยพบว่าเป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกลเนี่ยโทรมาจริงๆนะครับ ก็ก็ยังสงสัยอยู่ว่าโดนหลอกหรือเปล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโทรมาหลอกหรือเปล่าเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
จริงๆสายมันเข้าเยอะ แล้วเราไม่ได้เมมชื่อไว้ เราไม่ได้ save ชื่อไว้ในในใน list ครับ ก็ไม่ได้ขึ้นชื่อถูกปะครับ ทีนี้พอโทรมาเยอะขึ้น เอ๊ะเราก็งงว่าเอ๊ะโทรมาหลาย ๆ คนบางคนก็พูด ว่าเออไปร่วมกับก้าวไกลนะ อย่างเงี้ยครับ ต้องควรจะไปกับก้าวไกลนะ ทีมงานก้าวไกลนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมก็คิดว่าเป็นทีมงานของก้าวไกลจริงๆตอนแรก ผมก็ไม่ได้อะไรแต่ไปไปเช็คไปเช็คมาเอาไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเป็นเป็นเป็นแบบกองเชียร์ของของพรรคก้าวไกลเฉยๆผมก็โทรสวนกันไปกันมาอะไรเงี้ยแล้วผมก็ก็ต้องไปเช็คก่อนว่าเบอร์จริงไหมอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่ามาหลอกไหมเพราะว่าเนาะช่วงนี้ก็ระบาดจริงๆที่ผมก็ตกใจอะถ้าไม่โทรกลับ ผมว่าก็คงจะแย่เลย <laughs> ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ร่วมก็ได้นะครับพี่เพราะถ้าไม่ตัดสินใจโทรกลับไปนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มั่นใจว่าแบบ เบอร์จริงไหมอย่างเงี้ยของของท่านเลขาจริงหรือเปล่าอะไรก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็เป็นไปตามอุดมการณ์แล้วก็วัตถุประสงค์ของพรรคตั้งแต่ก่อตั้ง เพราะว่าพรรคก่อตั้งมาเป็นอุดมการณ์ชัดเจนครับอยู่ฝั่งประชาธิปไตย ก็ทำให้แบบเราค่อนข้างตื่นแล้วก็แพนิคนิดนึงว่าเออ
นี่นะครับคุณ วสวัสดิ์ พวงพรศรีนะครับบอกว่าเนี่ยเกือบจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลแล้วเพราะว่า
มันยังไงอะไรเงี้ยแล้วสายก็โทรมาเยอะครับโทรมาก็ไม่ได้รับอย่างท่านเลขา
นึกว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเออนี่ทีนี้การได้รับเชิญในครั้งนี้ก็บอกว่าอาจเป็นเกียรติสูงสุดของพรรคแม้จะมีสสสองคนแต่มีนโยบายตรงกันคือเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยก็ว่าแบบนี้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ เลือกตั้งใหม่ในพื้นที่หน่วยที่สิบเขตที่หนึ่งของจังหวัดนครปฐม โดยกกต.ได้มีการลงนามนะครับให้มีการลงคะแนนเลือกตั้ง หน่วยที่สิบเขตที่หนึ่งจังหวัดนครปฐมใหม่ สาเหตุเนื่องจากเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้เกิดเหตุฝนตกหนักลมพัดแรง ทำให้ปารำแล้วก็เต็นท์ที่ได้มีการตั้งเอาไว้บริการประชาชนในการเลือกตั้งเนี่ยล้มนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะลงคะแนนต่อไปได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งบางส่วนเนี่ยมาปรากฏตัวอยู่ในสถานที่เลือกตั้งนะครับ ตอนนั้นทางกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่สิบก็เลยประกาศงดการลงคะแนนนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้สิทธิ์กันนี่นะครับสุดท้าย มีการกำหนดวันให้ไปเลือกตั้งใหม่คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับเป็นวันลงคะแนนเลือกตั้งใหม่ แต่ว่าในหน่วยที่สิบเขตที่หนึ่งจังหวัดนครปฐมที่ประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มีผู้มีสิทธิ์ ประมาณเก้าร้อยกว่าคนเท่านั้นเองนะครับเก้าร้อยกว่าคน ก็คงจะไม่ได้มีผลต่อการไปเปลี่ยนแปลงคะแนนการเลือกตั้ง ล่าสุด ในเขตนี้นะครับเนื่องจากว่า ผู้ที่ได้รับเลือกลำดับที่หนึ่งนะครับคุณสุภโชคศรีสุขจรจากชาติไทยพัฒนาได้คะแนนไปตอนวันที่สิบสี่เนี่ย เก้าหมื่น เอ่อขออภัย สามหมื่นเก้า พันเจ็ดร้อยสิบห้า ขณะที่หมายขณะที่ลำดับที่สองเนี่ยคุณจารุพันธ์เพชรดีจากพรรคก้าวไกลเนี่ยได้คะแนน สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ก็ถือว่าตัวเลขคะแนนเนี่ยห่างกันเยอะเลยห่างกันหลักหมื่น แต่ว่าหน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตที่หนึ่งที่ประกาศให้เลือกตั้งใหม่เนี่ยมีผู้มีสิทธิ์หน่วยนี้เนี่ยประมาณเก้าร้อยกว่าคนเท่านั้นเองนะครับก็ก็ไม่ได้ เปลี่ยนแปลง อะไรอย่างมีนัยสำคัญแต่ว่าเป็นการให้ใช้สิทธิ์นะฮะเพราะว่ามีวันนั้นมีหลายคนเนี่ยไม่ได้ใช้สิทธิ์เนื่องจากเต็นท์พังซะก่อน อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยคุณสนธิยาสวัสดีนะครับ ได้เดินทางไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ท่านสมาชิก
บอกว่าไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อกกต.
พรรคการเมือง และ
กรณี
ที่เข้าไปร่วม
ให้กกต.เนี่ยเร่งตรวจสอบปมการถือหุ้นสื่อบริษัท
รัฐบาล ท่านพิธาด้วยว่า
ไอ ที วี ของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ถ้ายังมีนโยบายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
ซึ่งมีลักษณะเข้าข่ายต้องห้ามในการลงสมัครสส
และบุคคลนั้นได้รับเครื่องราช
และขอให้เสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับ
ไม่ว่าจะชั้นไหนอย่างไรก็ตาม
นี่นะครับ
ผมจะรวบรวม
โดยคุณสนธิยาบอกนะครับบอกว่า ถ้าหากว่ากกต.เนี่ยยังล่าช้าอยู่นะครับ
ถวายฎีกา คืนเครื่องราช ทุกประการกับผู้ที่
ตัวเองเนี่ยจะไปยื่นเรื่องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญเลยนะครับ
เข้าไปร่วมในการแก้ไขมาตรา
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับ
ผมก็ฝากไปถึง
คุณสนธิยายังบอกอีกนะครับบอกว่าเนี่ย
ท่านสมาชิกวุฒิสภา
ถ้าหากว่าสส
พรรคการเมือง
หรือสวคนไหนนะครับที่มีการยกมือโหวต
และ ผู้ที่เข้าไปร่วม
สนับสนุนคุณทิมพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ
รัฐบาล ท่านพิธา
แล้วภายหลังมีการแก้
ถ้ายังมีนโยบายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เขาจะ ไป
และบุคคลนั้นได้รับเครื่องราช
รวบรวมรายชื่อประชาชนยื่นถวายฎีกาเพื่อ
ไม่ว่าจะชั้นไหนอย่างไรก็ตาม
ขอให้มีการถอดเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของสสและสว
ผมจะรวบรวมรายชื่อพี่น้องประชาชน
ที่ไปสนับสนุนคุณทิมพิธา
ถวายฎีกา ขอคืนเครื่องราช
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนครับ
ทุกประการกับผู้ที่เข้าไปร่วมในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองผมก็ผมก็ฝากไปถึง ท่านสมาชิกวุฒิสภา พรรคการเมือง และ ผู้ที่เข้าไปร่วมอยู่ในรัฐบาลของท่านพิธาด้วยว่า ถ้ายังมีนโยบายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสองและบุคคลนั้นได้รับเครื่องราช ไม่ว่าจะชั้นไหนอย่างไรก็ตามผมจะรวบรวมรายชื่อพี่น้องประชาชน ถวายฎีกาขอคืนเครื่องราช ทุกประการกับผู้ที่เข้าไปร่วมในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ผมก็ฝาก
นี่นะครับ คุณสนธิยาบอกเลยนะครับบอกว่าเนี่ยสสสวนะครับที่สนับสนุน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลแล้วถ้าหากมีการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาจะรวบรวมรายชื่อประชาชนยื่นถวายฎีกาขอถอดเครื่องราชอิสริยาภรณ์ <laughs> นี่ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะเรื่องของการยึดคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์นั้นเป็นพระราชอำนาจนะครับ หลายคนตั้งคำถามว่าคุณสนธิยาเนี่ยจะกดดันพระราชอำนาจหรือนี่นะฮะ